บนตัวเดียว 7 งวดรวดครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับผมครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 5 นะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 951 ครับผม 5 ก็เข้าที่หลัก 10 นะครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักหน่วยบน 2 ครั้ง 10 ล่าง 2 ครั้ง หน่วยล่าง 3 ครั้งนะครับ หน่วยบน 1 2 ครั้งได้ 2 นะครับ 10 ล่าง 2 ครั้ง 6 2 12 หน่วยล่าง 3 ครั้ง 3 3 เป็น 9 นะครับ 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 17 นะครับ คำนวณได้เลข 7 ครับผม ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับผมครับ